สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ เอฟ ซี นะคะ ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศยามแลงนะคะ ได้เวลารดผักแล้ว น้ำป้าอรนะคะ ลองไว้รดผักยามแลง มาค่ะ มาช่วยป้าอรนะคะรดผักยามแลงนะคะ ก็เป็นผักหอมนะคะ แล้วก็ผักขึ้นช่ายนะคะ มาค่ะ มาช่วยป้าอรรดผักยามแลง วันนี้มีมีลมหน่อยๆนะคะคุณ เอฟ ซี ลมไม่แรงเท่าไหร่ไม่เหมือนเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้ลมแรงแรงคุณ เอฟ ซี เอ้ย แปลงนี้ก็ห้าบัวนะคะคุณ เอฟ ซี ห้าบัว สองบัวแล้วนะคะ สามบัวแล้ว สี่บัวแล้วนะคะ อ่าแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวแถมอีกสักบัวนึงเนาะเป็นหกบัว เพราะว่าลดให้เยอะๆหน่อยนะคะตอนเช้าจะได้ชุ่มชื่นหน่อยนะคะคุณ เอฟ ซี ก็โอเคนะคะแปลงนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ หกบัว ก็จะเป็นรดแปลงข้างในนะคะทีนี้นะคะ เป็นผักหอมป้อมนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวตามป้าออนมาดูเลยนะคะผักหอมป้อม นี่นะคะ แปลงที่ป้าออนรดเมื่อตะกี้นี่นะคะคุณ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นหอมบัวนะคะหอมบัวป้าก็ยังไม่ได้รดนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะรดนะคะคุณ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นผัก ผักหอมชีนะคะกำลังขึ้นนะคะ ตอนหวานนะคะล่าสุด กำลังขึ้น นี่ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่าย ผสมผสานกันนะคะ กับสลัดแก้วนะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะสลัดแก้ว น่ากินมากเลยนะคะ ตอนก็ยังไม่ได้รดนะคะ ก็ยังชุ่มชื่นอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี วันนี้แดดจ้านะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะเดินรดนะคะ ให้ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะป้าออนก็รองน้ำไว้ หลายถังอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี ดูมะเขือต้นนี้นะคะคุณ เอฟ ซี ดูลูกนะคะเหลืองแล้ว เดี๋ยวป้าออนจะเก็บไปต้มให้ไก่นะคะคุณ เอฟ ซี ลูกแก่แล้วนะคะ นั่นค่ะ มะเขือ เยอะนะคะคุณ เอฟ ซี ดกมากเลย พวงนี้ก็นี่นะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ มะเขือมะเขือ ดกมากเลย กินไม่ทันนะคะกินไม่ทัน เรื่องนะคะเต็มต้นเลย นี่นะคะผักหอมชีป้าอรนะคะ ที่ชำนะคะ ชำ ได้อาทิตย์แล้วนะคะคุณ เอฟ ซี วันก่อนป้าอรก็เอาปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะเนาะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นงามนะคะ กำลังโผล่ โผล่พ้นฟางนะคะฟางข้าวที่ป้าอรกบ นี่ก็เป็นสลัดแก้วนะคะสลัดแก้ว เดี๋ยวป้าอรก็จะมาลดแปลงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดูหมากฝรั่งก็พอห่อแล้ว ป้าอรก็ยังไม่ได้ห่อนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ก็พอห่อแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี เนี่ย พอห่อแล้วนะคะฝรั่ง ป้าอรก็ยังไม่ได้ห่อนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรรดผักก่อนนะคะคุณ เอฟ ซี สลัดแก้วแล้วก็หอมชีนะคะ แปลงนี้นะคะคุณ เอฟ ซี ดูฝรั่งโอ้โห พอห่อแล้วนะคะเนี่ยป้าอรก็ยังไม่ได้ห่อนะคะคุณ เอฟ ซี พอห่อแล้วพอห่อแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ ก็โอเคนะคะมาค่ะทุกคน มาช่วยป้าอรรดผักนะคะรดผักนี่ค่ะ ก็พ้นฟางแล้วนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะรีบไปรดผักให้เสร็จก่อน น้ำก็ลองไว้หลายถังอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ